ชมตาข่ายดักซับท้องมังกร อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บอกไว้ก่อน เราจะพาไปดูข้างๆสวนน้ำว่าจะเป็นแบบนี้เนาะ บ้านพี่เขาอยู่ฝั่งนู้นนู้นเห็นไหมนู่นสวยๆนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะ เราก็จะมาตรงนี้นี่พามาดูดิเลี้ยวเข้ามานี่ นี่เป็นด้านหลังนะ ด้านหน้าอยู่ด้านฝั่งนู้นนะ เรามาด้านหลัง เพราะเราจะไปนั่งเย็นๆชิวๆสบายๆกันนี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงตะข่ายนี่ แล้วลมที่นี่ลมจะเย็นมากๆเลย ใช้คำว่า เย็นมากๆเลย ไม่เย็นธรรมดานะ เย็นแบบเย็นฉ่ำเลยอ่ะ นี่พาไปดูนะ นี่ตรงนี้ นี่คือนี่ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เน้นย้ำครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ มาอ่านกันก่อน นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราพามาชม อ่า นี่ อ่านเองเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เน้นย้ำ แต่ผมบอกว่าลมเย็นมากๆเลย เย็นไม่พอนู่น มีพรมตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งด้วย เออเห็นไหม นี่แล้วเย็นๆตอนเช้านะ ตื่นขึ้นมานะโห ดีมาก เย็นสบายเลย ตอนเช้าๆนะ แนะนำว่าตอนเช้ามาเดินเดินรอบโครงการนะ จะใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าเนาะ นี่ มาดูตรงนี้นี่เห็นไหม พามาเนี่ย พามาชมแล้ว นี่ ชมน้อยนะครับ นี่ ตาข่ายดักซับท้องมังกร เออความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ย้ำย้ำความเชื่อส่วนบุคคลครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ มีข้อแม้ด้วยนะ ไม่ควรเกินสามท่าน นะ แต่ถ้าเป็นพวกเราก็สองท่านก็พอ ไซส์ใหญ่ บิ๊กไบค์ เอ้ย บิ๊กไซส์ใหญ่ ไม่ควรนั่งเกินสามสิบนาทีนะพอมีคนคิวนะ ต้องถอดรองเท้าขึ้นไปเนี่ย ผมจะไม่ชอบ พาไปชมนี่ ขอบอกว่า วิวสวยมากแล้วก็เย็นฉ่ำนะ ต้องมาตอนเช้าๆ ผมบอกว่าเช้าๆเนี่ย แดดจะดีมากเลย นะ เน้นย้ำตอนเช้านะ ตอนเช้านี่แดดจะดีมากแล้วจะสวยมากๆเลยตอนเช้า ผมจะเน้นย้ำว่าตอนเช้าๆนะครับ เช้าๆนี่เวลาเราตื่นมาเนี่ย มันจะเป็นพลังที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็เราเหยียบไม่ต้องกลัวขาดเด้อ แต่เราก็เสียวเหมือนกันเนาะ แต่ตะข่ายนี่เขาทำแข็งแรงนะ ตะข่ายสองชั้นสองชั้นเห็นไหม นี่เราไปนั่งตรงนี้เอาไหม ดูนั่งพักยามเย็น นะ นั่งพักยามเย็นนี่ ข้างหลังก็จะเป็นเอ่อที่เล่นน้ำเนาะ แล้วก็เป็นบ้านพัก เราก็มาเป็นแบบนี้นี่นะ ลมเย็นตลอดนะ สังเกตดูใบไม้นะ ใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยจะไหวตลอดเวลานะที่เนี้ยเห็นสังเกตไหม ลมมีตลอด ลม ลม ลมเอื่อยๆอ่ะ คือไม่ใช่แบบลมแบบ บ้าหมูหรือลมแรงมาก คือลมพัดตลอดเวลา มีลมแบบเคลื่อนไหวตลอดเวลา เออ มันแปลกเนาะ ไม่รู้ที่นี่มันเป็นนี่จริงๆนะ เนี่ย แค่ลองดูไม้ดูต้นไม้เองนะ ผมไม่พูดนะ ดูเองแล้วกัน ดูใบไม้ยอดไม้เห็นไหม ยอดเนี่ย มันจะลมเอื่อยๆทั้งวันเลยนะ ตลอดเลยนะ นี่นะ โอเค ผมก็ขอนั่งพักก่อนแล้วกันนะครับ ขับรถมานานมากแล้ว นี่คือตะข่ายนะ แต่ปลอดภัยนะ ดูแข็งแรงมากมากนะครับ